ไปติดตามระบบรักษาความปลอดภัยของรัสเซีย นี่นะพี่น้องใช้รถปิกอัพแล้วก็ปืนกลตั้งอยู่บน ท้ายรถนี่แหละ สมน้ำหน้าอยากก่อสงครามดีนักระบบสงครามที่ดีกว่านี้มีอีกไหม มีพี่น้อง มี แต่มาถึงขั้นนี้ได้ยังไง ไอ้ที่มีอยู่ไม่สามารถรับประกันได้ว่ามันจะป้องกันภัยได้ นี่คือเมืองโคมโมนากา ทางตอนใต้ของมอสโกห่างจากมอสโกนะ ยี่สิบกิโล เสียงสัญญาณเตือนภัยดังลั่นเลย ยามค่ำคืน แล้วก็มีเสียงระเบิดดังขึ้นเป็นระยะเป็นระยะ ไม่ใช่ว่าระบบ รักษาความปลอดภัยระบบป้องกันภัยทางอากาศจะป้องกันได้นะป้องกันไม่ได้พี่น้อง ขนาดต้องลงทุนใช้รถปิกอัพเข้ามา เป็นตัวช่วย นี่แหละคือระบบรักษาความปลอดภัยณปัจจุบันนี้ ตามข่าวที่เขาแจ้ง เขาบอกว่า รอบๆกรุงมอสโกมีระบบรักษาความปลอดภัยสองร้อยแปดสิบห้าระบบเป็นตัวเลขหลอกๆพี่น้อง นี่คือเมืองโคมูนากาทางตอนใต้ ของมอสโกห่างจากใจกลางมอสโกยี่สิบกิโลนะพี่น้อง เกิดอะไรขึ้น เสียง ระบบป้องกันภัยทางอากาศดังลั่น จากนั้นมันก็มีจากนั้นมันก็มีเสียงระเบิดดังขึ้นเป็นระยะเป็นระยะ บอกได้เลยว่ารัสเซียไม่ปลอดภัยอีกแล้วพี่น้อง สมน้ำหน้ามันอยากก่อสงครามดีนัก ระบบป้องกันภัยของมันนะนะ ถูกยูเครนโจมตีมากกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เสียหายมากกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ขนาดโคมมูนาก้ายังไม่รอดเลยระเบิดดังตึ้มตึ้มตึ้ม
แล้วรถปิกอัพกับปืนกลมันป้องกันภัย ได้จริงไหมโทพี่น้องถ้ามันป้องกันได้จริงนะ รัสเซียมันคงไม่สร้างโท ไม่สร้างแพนเซอร์ เอส หนึ่ง ไม่สร้างบัก มันคงไม่สร้างมา ถ้าถ้าตัวนี้มันป้องกันประเทศรัสเซียได้จริงนะ มันป้องกันไม่ได้พี่น้องปืนกลเนี่ยมันยิงได้ไม่ไม่ถึงสามกิโลแล้วคิดเลยว่าถ้ากามิกาเซ่บินมาจะยิงถูกมันเลย กามิกาเซ่มันมีสมองมันรู้จักหลบมันรู้จักหลีกบินมามันเห็นทหารรัสเซียยืนอยู่สองคนนะมันก็หลบแล้ว มันมีสมองนะ เขาเรียกระบบ เอ ไอ อ่ะเห็นไหมมันพุ่งไปโจมตี เมืองโคมูนาก้า ทางตอนใต้ของมอสโกมันยังโจมตีได้เลย ก็แสดงว่าระบบ รักษาความปลอดภัยระบบป้องกันภัยทางอากาศของรัสเซียก็ย่ำแย่เหมือนกันขนาดต้องใช้ปิกอัพ ติดตั้งปืนกลมายืนกลางกรุงมอสโก เห็นชัดๆเลย แพ้แน่นอนปูตินแพ้แน่นอน